กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องฟุตซอล เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 โอ้
ย่า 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 ย่า
ย
ย่าเอ้ยเอ้ยเย่โอ้เย่
โอ้ยหิมะตก
อุ้ยหิมะตกโอ้ยหนาวหนาวโอ้
โอ้ยหิมะตก
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ยหนาวฟังเอ
โอ้
อหนาวตายดีกว่า
ย
เราไปเล่นในที่ร่มกันเถอะพวกเรา
เออ โอ้ยะ
โอ้ยสบายจังโอ้ยสบายชิบหาย
โอ้ ย สบายจัง
เล่นในที่ร่มไม่มีหิมะ
ยะยะ
เออ
เลย
ไม่มีเลยอ่ะโอ้ยดีจัง
อุ้ยน่าสนุก
ประวัติของฟุตซอลนะครับ คำว่าฟุตซอลมีรากศัพท์มาจากภาษาสเปนหรือโปรตุเกสที่ว่า ฟุตบอลหรือฟูติบอล กีฬาฟุตซอลถือกำเนิดในประเทศแคนาดาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื่องจากเมื่อย่างเข้าหน้าหนาว หิมะตกคลุมทั่วบริเวณทำให้นักกีฬาไม่สามารถเล่นกีฬาฟุตบอลกลางแจ้งได้ จึงหันมาเล่นฟุตบอลในร่ม โดยใช้โรงยิมบาสเกตบอลเป็นสนามแข่งทำให้ช่วงนั้นเรียกกีฬาฟุตซอลว่า Indoor Soccer หรือ Five-a-side Soccer ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โรเจอร์ เกรน ได้บัญญัติกฎเพื่อใช้เป็นมาตรฐานควบคุมกีฬาชนิดนี้ และใช้มาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นไม่นาน กีฬาชนิดนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลก เป็นที่นิยมทั่วทั้งทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และแพร่กระจายไปทั่วโลกครับ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด มีการจัดการแข่งขันฟุตซอลนานาชาติเป็นครั้งแรก ต่อจากนั้นก็มีการจัดแข่งขันในระดับชาติมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการจัดฟุตซอลชิงแชมป์โลกขึ้นที่ประเทศบราซิล และเจ้าภาพเองก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไป จึงมีการจัดแข่งขันอย่างไม่เป็นทางการอีกสองครั้ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่มีประเทศสเปนและออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติได้เข้ามาดูแลจัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกอย่างเป็นทางการครับ
กติกาฟุตซอล สนามแข่งฟุตซอล สนามแข่งขันต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวเส้นข้างต้องยาวมากกว่าความยาวเส้นประตู โดยสนามมีความยาวต่ำสูง ยี่สิบห้า เมตร สูงสุด สี่สิบสอง เมตร ความกว้างต่ำสุด สิบห้า เมตร สูงสุด ยี่สิบห้า เมตร ลูกบอลฟุตซอล ลูกบอลต้องเป็นทรงกลม ทำด้วยหนัง หรือวัสดุอื่น ๆ เส้นรอบวงไม่น้อยกว่า หกสิบสอง เซนติเมตร แต่ไม่เกิน หกสิบสี่ เซนติเมตร ขณะการแข่งขัน ลูกบอลต้องมีความดันลมไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กรัม ไม่มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กรัม ความดันของลมของลูกบอลจะอยู่ที่ความดันของลมของลูกบอล ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก ระดับบรรยากาศ
ผู้เล่น FUTsal จะมีผู้เล่นทั้งสองทีม ทีมละไม่เกินห้าคนอยู่บนสนาม และอีกและหนึ่งในห้าคนนี้จะต้องเป็นผู้รักษาประตู และอนุญาตให้มีผู้เล่นสำรองได้ไม่เกินเจ็ดคน อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดจำนวน สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา ผู้เล่นที่เปลี่ยนออกไปแล้วสามารถกลับเข้ามาเล่นใหม่ได้ แต่ในกรณีที่ทีมหนึ่งที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าสามคนรวมผู้รักษาประตู จะยกเลิกการแข่งขันทันที ผู้เล่นต้องไม่สวมเครื่องประดับใดๆที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น โดยอุปกรณ์เบื้องต้นมีเสื้อยืดเสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้น ถ้าสวมกางเกงปรับอุณหภูมิสีของกางเกงนั้นต้องเป็นสีเดียวกับสีหลักของกางเกง ถุงเท้ายาว สนับแข้ง รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าหนังนิ่ม และรองเท้าออกกำลังกายพื้นยาง
ระยะเวลาการแข่งขัน การแข่งขันมีทั้งหมด สองครึ่ง ครึ่งละ ยี่สิบ นาที และระยะการแข่งขันแต่ละครึ่งอาจเพิ่มเวลาเตะลูกโทษหน้าจุดโทษ ส่วนการขอเวลานอกนั้น ทั้งสองทีมมีสิทธิ์ขอเวลานอก หนึ่ง นาที ในแต่ละครึ่งเวลา การนับประตู การนับประตูจะเป็นผลเมื่อบอลทั้งลูกผ่านเส้นประตูระหว่างเสาประตูให้คานประตู แต่ต้องไม่มีการทำผิดกติกาโดยทีมที่ทำประตู ผู้รักษาประตูไม่สามารถทำประตูได้ด้วยมือ และผู้เล่นฝ่ายรุกไม่สามารถทำประตูได้ด้วยแขน
ก็จบไปกันแล้วนะผมสำหรับประวัติของ FUTsal เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ